สวัสดีค่ะ พ่อเปิดใจสาเหตุเอาลูกมาทิ้งวัดสมานหลังถูกจับคาโรงพยาบาลยังคุยกับเมียว่าสงสารลูก แต่สิ้นหนทางแล้ว พ่อเปิดใจสาเหตุเอาลูกมาทิ้งวัดสมานหลังถูกจับคาโรงพยาบาลหวังมีคนมาเห็นแล้วเก็บไปเลี้ยง ยังคุยกับเมียว่าสงสารลูก แต่สิ้นหนทางแล้ว ลั่นจะขอกลับไปรับมาเลี้ยงเอง จากเหตุการณ์กรณีเด็กแรกเกิดถูกนำมาทิ้งในวัดสมานรัตนาราม ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยกล้องวงจรปิดของวัดจับภาพรถกระบะขับเข้ามาในวัดเวลา สองนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ก่อนที่จะมีผู้หญิงสาวอุ้มเด็กออกมาวางไว้หลังท้าวเวสสุวรรณ แล้วขับรถออกไปจากวัดทันที กระทั่งมีคนมาพบตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด ที่ห้องสืบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายเอิร์ธขอสงวนชื่อและนามสกุลอายุ สิบเก้า ปี พ่อของเด็กผู้ขับขี่รถกระบะมิตซูบิชิ ไททันสี่ประตูสีขาว หมายเลขทะเบียนกพสี่หนึ่งหกเก้า ฉะเชิงเทรา คันที่นำเด็กชายวัยแรกเกิดมาทิ้งไว้ที่ซุ้มทางเข้าวัดสมานรัตนารามมาสืบสวน ส่วนหญิงที่นำเด็กมาทิ้งคือนางสาวน้ำ ขอสงวนชื่อและนามสกุลอายุ สิบเก้า ปีแม่ของเด็ก ในขณะนี้นางสาวน้ำยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโพ เนื่องจากอวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาดเลือดไหลไม่หยุด นายเอิร์ธกล่าวว่าสาเหตุที่นำลูกมาทิ้งที่วัดเพราะมองเป็นที่พลุกพล่านอาจมีคนเห็นแล้วรับลูกของตนไปเลี้ยง ไม่มีเจตนาให้ลูกเสียชีวิต ตนทำอะไรไม่ถูก เพราะตอนกลางดึกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเด็กร้องภายในห้องและพบว่าภรรยาคลอดลูกออกมาแล้ว ตอนนั้นรู้สึกสับสน เพราะมีปัญหาเรื่องการเงินและไม่มีใครเลี้ยงดูลูก เนื่องจากตนเป็นคนต่างถิ่นมาจากจังหวัดอุบลราชธานี มาทำงานในโรงงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และทำกะเดียวกับภรรยา หลังนำลูกไปทิ้งก็ได้พูดคุยกับภรรยาว่าสงสารลูก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะเรื่องดังกล่าวตนยังไม่ได้บอกกับผู้ปกครองที่บ้านทั้งสองฝั่ง ซึ่งที่บ้านมารู้ตอนเป็นข่าวและได้โทรศัพท์มาหาพวกตน หลังจากนี้จะเดินทางไปยังวัดสมานรัตนาราม ขอลูกชายจากท่านเจ้าคุณ กลับมาเลี้ยงเอง ต้องปรึกษากับผู้ปกครองว่าจะนำลูกชายกลับไปเลี้ยงที่บ้านเกิด ตำบลอุบลราชธานี และขอโทษสังคมที่กระทำเรื่องแบบนี้ ตนคิดน้อยไปไม่มีเจตนาจะทำร้ายลูก พตท.เอกชลิตคำหลิ่ง รองผกก.สส สภ.เมืองฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าได้สั่งการให้พตท.เอกภพ สกุลสยมภู สวสส สภ.เมืองฉะเชิงเทราติดตาม ไล่กล้องวงจรปิดจนสามารถ ระบุทะเบียนผู้ครอบครองรถได้ ก่อนจะนำกำลังไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งใกล้โรงงานที่ทั้งสองทำงานอยู่ในพื้นที่ตำบลสนามจันทร์ อำเภอโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ไม่พบตัว จึงสอบถามจากบุคคลข้างห้องพบว่าทราบว่าเจ้าของห้องพาภรรยาไปโรงพยาบาลบ้านโพ จึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลบ้านโพ ก่อนจะพบตัวนายเอิร์ธนั่งรอภรรยาอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน จึงเชิญตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา เบื้องต้นนายเอิร์ธยอมรับสารภาพในสิ่งที่ทำลงไป ซึ่งหลังจากลงบันทึกคำสารภาพเสร็จสิ้นจะคุมตัวส่งต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณข่าวสดค่ะ